ถ้าถอนแล้วมีความเสียหาย ต้องรับผิดชอบ ถ้าถอนแล้วมีความเสียหายต้องรับผิดชอบนะครับ ทนายไม่ใช่ว่าจะถอนตามอำเภอใจนะครับไม่ใช่เลย
ทนาย มีอะไร อะไรแนะนำยูทูบเบอร์ได้
แนะนำเมื่อกี้พูดไปอย่างหนึ่งคือเรื่องของนักข่าวภาคสนามเราต้องมองเขาเป็นเพื่อน ข้อที่สอง ดูจากกีเป็นตัวอย่างไหนๆมันมันเป็นตัวอย่างที่ดีละ
ครับ
เพียงแค่พูด ค่อยๆพูดโดยไม่คิดหรือบางทีไม่ได้พูดผิดหรอกแต่มันกำกวม กลายเป็นคดีเดินทางเป็นว่าเล่นเลย เสียตังค์ด้วยเสียสิทธิเสรีภาพของตัวเองทั้งหมดเลย เพราะนั้นนับจากนี้จากกีก็คงจะเข็ดแล้วล่ะมั้งผมว่านะน่าจะเข็ดแล้ว
คือครับ ก็คือ ประมาณนี้เนาะ
พี่น้องยูทูบเบอร์ต้องพยายามอย่าเอารูปขึ้นไปแขวน
ครับ
โอ้
อย่าเอารูปขึ้นไปแขวนนะครับอย่าเอารูปใครจะพูดถึงตัวย่อกอไก่ขอไข่
นี่คือบรรยากาศล่าสุดขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับมานาสตอรี่
สกแต่เอารูปสมเกียรติขึ้นแขวนเลยสก
ครับ
อันนั้นหมายถึงผมแน่นอน
น่ะ
อ๋อ
ในการนำสืบในชั้นศาลเสร็จผมแน่นอน
อ๋อ
อย่าแขวน
อยากแขวนรูปคนอื่น
ตัวย่อได้ก็ตัวย่อไป
ตัวย่อได้แต่อย่ารูป
เออรูปอันตรายนะเนี่ยผมจะเล่นงานกี่กี่คลิปก็ไม่รู้ที่เอาผมไปลงเนี่ย
ครับ อ๋อ
เอามีของผมด้วยนะเต็มเลยนะ
ใช่ไหมลุงจิมนี่ต้องกดบ่อยๆหน่อย
โอ้
ใช่ไหม ใช่ไหมวิธีการเล่นลุงจิมไม่ยากเลยทิ่มมันเข้าไป
โอ้โห
ทิ่มรายงานมันเข้าไป
โอ้ย
ลบลบลบลุงจิมมี่ออกจากกกอกเลย้
โอ ยเอาแล้ว
นะ คือคือมีพี่ท่านหนึ่งก่อนจะเราเอาคลิปผมลงนะชื่อพี่ปีชา
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
ท่านทนายผมขออนุญาตเอาคลิปท่านลงนะอะไรอย่างเงี้ยทำถูก
โอ
อ่า
้
ทำถูก
ครับ
นะครับแล้วก็มีหลายๆคนใครเนาะ
ขออนุญาตออกรูปพี่ทนายขึ้นหน้าปกนะคะ
อ่า
ขออนุญาตพี่ทนายตอนนี้เลยนะคะ
ขออนุญาตทนายสมเกียรตินะคะ
ผมบันทึกเทปกันใหญ่เลยว่า
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ผมผมขอสงวนท่าทีครับผมขอสงวนท่าทีครับนะ
ลงไปแล้ว
นะ
ยังรับปาก
นะ คือ คือต้องทำอย่างนั้นจริงๆอย่าไปอย่าง
โอ้โห
อย่างดัมมี่เวลาเขาจะลงเขาจะถามผม
ครับ
โอ้โอเค
ขนาดเป็นเพื่อนนะ
ครับ
ไอ้ไอ้ทนายทนายเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงลงนะเออเออเออ คือมันกลัวผมล็อกเรียมมัน
อืม
วันนี้อารมณ์คนแล้ววันนี้รักนะพรุ่งนี้ผมไม่ชอบลุงจิมก็มากดจิ้มอย่างเดียวเลยนะ
เอาแล้ว
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมไปค้นดูกันนะ
นะ นะเพราะฉะนั้นระวังหน่อยโดยเฉพาะเห็นไหมไอ้ ไอ้จักรีโดน น้าเนาะที่เอาคลิปไปเล่นอ่ะ
ครับ
อ่านั่นแหละ
อ่า
พระไม่ได้เหนียวทุกวันนะจักรี
อืม
วันดีคืนดีพระไม่เหนียวนะ ยิงเข้าขึ้นมาซวยนะคือติดตารางนะผมจะบอกให้ ครับเนาะ พี่น้องยูทูบเบอร์ก็ต้องใช้ชีวิตให้เป็นนะครับ สร้างรายได้ อย่าก่อรายจ่ายนะเว้ยเฮ้ยจักรีกำลังสร้างรายได้แล้วก่อรายจ่ายมากกว่ารายได้อีก อันนี้ตังค์ยังไม่คืนเลยนะครับหายไปเลยครับ จักรีไปละกลับบ้านแล้วมั้ง กลับยังก็ไม่รู้
จะจะมานี่ครับผม
อ๋อมาเหรอ
มาบำเพ็ญประโยชน์ที่สภ.กกตูม ร้อยยี่สิบวัน
เอามันเอามันไปล้างส้วม
ครับ
อ่าบอกมันช่วยล้างส้วมที
อ่า
นะร้อยยี่สิบวันเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โห
เอ้าวันนั้นผมถามหน่อยที่ว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหกหมื่นเนี่ยทนายช่วยใช่ไหม
ก็ติดต่ออ่านั่นเลย
ครับเห็นว่าเป็นคนประสานให้ใช่ไหม
อ่าอ่านั่นแหละครับอย่าบอกผมช่วยเลยไม่เอาไม่เอา ยกผลประโยชน์ให้คุณนิชาภาไป
ครับ
พี่นิชาภาคุยกับผม โอ้พี่เอาไงดีวะหกหมื่นปล่อยมันติดดีไหมขังวันละห้าร้อย
เพราะว่าวันนั้นเห็นทนายอาสาว่าความเสร็จก็ไปเลย
ท่านทนายสมเกียรติให้คำแนะน
เออ
ลูกความยังอยู่ในอันนี้อยู่ผมยังงงอยู่เลยว่า
ำข้อกฎหมายด้วยนะคะหน้าบ้านลุงพลค่ะ
ผมบอกว่าให้ทำคำร้องประกอบรับสารภาพเขาก็ไม่ทำนะ เราต้องแถลงเดี๋ยวว่าเราเป็นเด็ก
ฝากกดติดตามช่องใหม่นะคะเจ๊เพชรมาไกลค่ะ
ไม่มีรายได้พอไม่ไม่แถลงก็เกี่ยวลูกคนรวยนะจากกีโง่เฮงลูกคนรวยไหม
ฮะ
ใช่ไหมลูกคนรวยนะเอาไปสักคดีละสามหมื่น จุกเลย นะจุกเลย
ฮะ วันก็ขอบคุณทนายมากๆเลยที่ประสานให้พวกเราเนาะ
นะ ครับก็ประสานไปเฉยๆแต่ว่าคนที่เป็นคนวิ่งเข้าไปข้างในขอ
ครับผม
คุยก็ คุณนิชาภา
ครับผม
นะครับไปศาลทุกครั้งทุกครั้งต้องติดต่อทนายไว้จำไว้
ครับ
อย่าไปดุ่มๆนะครับติดตารางมาหลายคนแล้วไปดุ่มๆไปโดยความไม่รู้เนี่ยนะคืออันตรายที่สุด
อืม นั่นนะเกือบมาจากปีไว้นะ
อ่าจริงๆนะ
เกือบสี่เดือนแล้ว
อ่า เพราะฉะนั้นทำไมลุงพลคดีนักข่าวปรับห้าพันล่ะเพราะเราเตรียมตัว
สำหรับคลิปนี้เจ๊เพชรมาไกลขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เจ๊เพชรมาไกลด้วยนะคะยูทูบเบอร์น้องใหม่ค่ะโชคดีมาเจอท่านทนายสมเกียรติ ให้ข้อคำแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายด้วยแล้วคือเราเป็นห่วงเป็นใยลุงพลป้าแตนนะคะมาให้กำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นะพี่ๆทุกคนตาม